สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถามตอบแบบรวดเร็ว รายการที่จะมาตอบคำถามคุณผู้ชมนะครับภายในเวลาอันรวดเร็วนะครับผมมาวันนี้เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยครับผมคำถามนี้นะครับถามจากคลิปก่อนๆนี่มาเยอะมากนะครับแล้วก็ถามจากคลิปใหม่ที่ผมเพิ่งอัพล่าสุดไปด้วยนะครับผมนั่นก็คือถามว่าพี่ปรับมือยังไงครับไอ้ที่มันให้อยู่ด้านล่างให้มันต่ำๆอย่างนั้นน่ะนี่มีคำตอบเลยเดี๋ยวให้ดูเลยวิธีการตั้งยังไงไปดูกันเลยครับผม นั่นแหละครับผมพี่ผมเล่น TF2 แล้วเกมมันแหลกมากๆแก้ยังไงดีแก้อย่างนี้ครับผมคือไปตั้งทุกอย่างให้มันโลให้หมดนะครับผมให้มันแบบไม่ต่ำทุกอย่างที่สุดนะครับแล้วก็ไปปรับภาพให้มันต่ำด้วยนะครับถ้าเกิดยังไม่พอเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปโหลดไอ้โปรแกรมช่วยมานะครับผมซึ่งโปรแกรมนี้มีชื่อว่า Game Booster นะครับเป็นโปรแกรมที่เมื่อก่อนผมเคยใช้นะเวลาเกมมันแหลกๆนะครับกดแค่ปุ่มเดียวนะครับเกมแม่งลื่นให้คุณได้แน่นอนครับผมไปหาโหลดกันได้นะครับผมพี่เล่าเรื่องสยองจังไม่เคยฟังแล้วระแวงขนาดนี้มาก่อนเลยก็อย่าฟังนะผม <laughs> เราเล่นครับเราเล่นเอ้ยลองไปฟังดูอาจจะไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นก็ได้ลองไปฟังดูพี่เล่นสปายเป็นไหมครับเป็นครับผมแต่ไม่อยากเล่นครับพี่แอดผมหน่อยชื่อคสชเป็นลูกประยุทธ์ <laughs> แม่งเล่นของสูงเลยโอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมแอดไปหาได้ครับ
เราจะทำตามสัญญา
พี่ครับสอนเพิ่มเพื่อนหน่อยครับได้ครับผมมีปัญหาครับ
เราจะทำตามสัญญา
สอนเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนในอัปเดตใหม่หน่อยครับเรื่องการสอนเปิดเซิร์ฟนี่ผมขอข้ามไว้ก่อนนะเพราะว่ายังไม่รู้วิธีเลยนะผมเดี๋ยวรู้เมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกให้เอาทีหลังนะครับผมพี่ครับเวลาเล่น TF2 ตอนแรกเลยพอเวลาเล่นพอจะเปลี่ยนของมันจะมีให้เลือกว่าจะเอาอะไรและจะต้องคลิกถึงจะเปลี่ยนให้แต่ผมเห็นคนอื่นเลื่อนเลยไม่ต้องคลิกตอบหน่อยนะครับอ๋ออันนี้เข้าใจคือจะหมายความว่าไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยเวลาเราเลื่อนของเปลี่ยนไอเทมใช่ไหมมันจะมีโชว์มาให้ดูใช่ไหมว่าเราจะต้องการจะเลือกอันนี้ใช่ไหมแล้วเราถึงต้องกดคลิกไปแล้วถึงจะแบบใช้มันได้นะแต่ว่ามันมีวิธีอยู่คือเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นอย่างนั้นแหละนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะผมโดยที่แบบว่าไม่ต้องมาเลือกให้เสียเวลาเลยนะมันตั้งง่ายๆครับผมไปดูกันเลยนั่นแหละครับผมพี่ถ้าผมซื้อ GTX 1050 มาเล่น TF2 จะลื่นเปล่าลื่นแน่นอนครับผมลื่นเหี้ยๆนะครับลื่นหัวทิ่มหัวตำเลยครับผมไม่รู้จะลื่นยังไงแล้วแต่ว่ารู้แค่ว่าลื่นมากนะไม่ใช่แค่ TF2 แล้วทุกเกมแม่งลื่นหมดเลยครับผมสอนทำศพหายหน่อยใน TF2 ปกติเวลามันตายมันก็หายอยู่แล้วนะครับผมรอไปสักพักเดี๋ยวมันก็หายนะครับผมพี่ซันที่พี่เรียนพี่ใส่ชุดอะไรครับที่พี่เรียนพี่ใส่ชุดอย่างนี้ครับ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรอายุเท่าไหร่และเรียนที่ไหนหรอครับเอาจริงๆพี่เป็นคนจังหวัดลพบุรีนะครับผมแต่ว่าลงมาเรียนที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมและเป็นศิษย์เก่าม.3 จากโรงเรียนหัวหินวิทยาลัยนะครับผมแล้วก็จบม.3 เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญลาออกไปแล้วด้วย ส่วนปัจจุบันนี้นะผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนกิมนาซิอุมนะครับประเทศเยอรมนีจังหวัดนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนงงดิงงดิ ไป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 พี่ใช่โปรแกรมอะไรตัดต่อคลิปอะตลกโคตรไม่ใช่ใช่ครับใช้ครับผมใช้โปรแกรม Sony Vegas Pro 13 ครับผมถามว่าของแท้ไหมเถื่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวมีตังค์กันเดี๋ยวสัญญาว่าจะซื้อของแท้มาใช้แน่นอนครับผมสัญญาครับผม พี่มีเกมอะไรบ้างใน Steam เกมใน Steam ผมมี Team Fortress 2 Halo and General Counter Strike Global Offensive Command and Conquer Red Alert 3 Command and Conquer Red Alert 3 Uprising Garry's Mod War Thunder Sniper Elite V2 Paladins Postal 2 Unturned Dead Island Riptide Dead Island Epidemic Poker Night at the Inventory Poker Night 2 Just Cause 2 Just Cause 2 Multiplayer Mod Dino D-Day Payday the Heist Deep Valiant Hearts The Great War Left 4 Dead Left 4 Dead 2 Castle Crasher Far Sky Hitman Sniper Challenge Yet Another Zombie Defense Return Five Nights at Freddy 3 Spooky Jump Scare Mansion Serious Sam HD The First Encounter Defy Gravity Google Earth VR มาจากไหนวะเฮ้ย Hitman Absolution How to Survival Saints Row the Third The Hitman Shadow Wave The Ship The Ship Single Player จบครับผม พี่เล่น spy ใน TF2 เก่งไหมกากมากครับผม พี่เล่น TF2 หน่อยก็เล่นอยู่ครับผม ขอรถถังทองหน่อย มึงก็เติมซื้อดิเฮ้ยมีตังค์ไม่ใช่เหรอไม่ต้องมาขอกูไม่มีรถถังทองเออชิบหาย แนะนำอาวุธ scout หน่อยครับ งั้นผมแนะนำว่าทุกอันดีหมดครับ แนะนำให้ไปใช้ให้หมดเลยครับ พี่ลองไปเล่น No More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  คืออะไรวะ No More มันไม่ใช่เกมอะไรอะ No More ไอตัวเนี้ยเหรอ No More เนี่ยนะ No More ใช่ป่ะครับ No More คืออะไรครับไประบุให้ชัดเจนนะครับผมเหมือนแรกไม่แหลกพอง พี่ครับพี่ใช้ HUD อะไรครับอยากรู้จะไปโหลดคำถามนี้ก็เห็นเยอะเหมือนกันนะครับจำไว้เลยครับผมใช้ EVE HUD นะครับจำอีกที่ V เอ้ยทุย EVE HUD นะครับจำไว้เลยจำไว้แล้วเดี๋ยวให้ลิงก์ให้อะไรไปโหลดกันเอาด้วยนะครับผมอย่าลืมนะ EVE HUD โอเค ไปกันต่อเลยทำไงครับที่จะทำให้เห็นมือถือปืนนะครับ ปกติมือมันก็ให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เห็นมือนี่ก็แสดงว่าอาจจะเป็นเพราะ view model ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์คลิปวิธีการปรับมือนะครับใน TF2 นะครับผมอยู่ในช่วงถามมาต่อไปนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม รับเพื่อนคนที่เขา add ไปได้ไหมครับ ใคร add มาครับผม add มาหาผมหรือ add ไปหาคุณครับอันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ถ้า add มาหาผมผมก็รับหมดนะครับผม add มาได้นะไม่มีปัญหาครับพี่ซันใช้อะไรตัดต่อคลิปครับ ก็บอกไปแล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับผม พี่ครับอ๋อคนนี้ถามมา 2 ข้อเลยเว้ย1อยากให้พี่ทำความสะอาดคอมอ่ะ2อยากให้พี่รีวิวโปรแกรมที่พี่ใช้อัดครับคำถามแรกกันเลยอยากให้ทำความสะอาดคอมใช่ไหมครับได้ครับผม และนี่คือวิธีการทำความสะอาดคอมที่ถูกต้อง What the fuck? ส่วนคำถามที่2นะที่อยากให้รีวิวโปรแกรมที่ใช้อัดนะครับเดี๋ยวผมมาทำเป็นวิดีโอเดี่ยวๆในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมพี่ใช้เคสคอมอะไรอะพี่อยากได้อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมพอดีว่าไปซื้อต่อเขามานะผมเจ้าของคอมเครื่องนี้เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยแหละแล้วเขาเป็นแบบพวกชอบขี้แต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นแต่งรถแต่งจักรยานแต่งแม้กระทั่งคอมนะก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถ้าจะให้ไปถามเจ้าของนี่คงยากครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าของไปทำงานอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วครับผมแฮ่พี่เล่น Dead by เปล่าไม่เล่นครับไม่มีตังค์ครับผมพี่หน้าตาดีกว่าผมเปล่าไหนหน้าวะเนี่ยละหน้ามึงโอ้โหแม่ปิดหน้าปิดตาใครมันจะไปรู้ว่าเฮ้ยแม่งมีไอ้นี่ด้วยมีชาร์ปเดเซอร์ออกมาด้วยโอ้โหหล่อตายแหละพี่ครับสอนตั้งค่าหรือกดปุ่มอะไรนี่แหละที่มันหมุนปืนดูรอบๆปืนน่ะหรือถ้าเป็น spy มันจะควงมีดนะแฮชแท็กอยากรู้มากๆด้วยนะครับผมก็ไอ้ดูปืนเนี่ยคือปืนเรามันจะต้องเป็น skin ก่อนนะเท่าที่ผมรู้นะครับผมคือถ้าเกิดมันไม่เป็น skin นี่มันก็ดูไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าปืนมันมี skin เนี่ยนะก็เขาจะกดตัว F กันมั้งครับใช่นะประมาณนั้นนะกดตัว F แล้วมันจะแบบว่าหมุนดูปืนได้ก็ถ้าที่ผมรู้ก็นั่นแหละครับกดตัว F นะครับผมดูปืนนะแต่ต้องเป็นปืนที่มี skin เท่านั้นนะครับผม <laughs> แน่โอเคพวกผมขอเล่นกับพี่ได้ไหมครับแบบสุ่มผู้โชคดีได้เล่นกับพี่อะไรอย่างนี้ครับโอ้ยไม่ต้องไปสุ่มครับอยากเล่นก็ add มาครับผมแต่ว่าผมจะไม่บอกแล้วกันนะว่าผมจะเล่นตอนไหนอะไรยังไงถ้าเกิดเห็นผมเล่นแล้ว on อยู่อะไรยังไงก็อยากเล่นก็กดตามเข้ามาเองเลยครับไม่ต้องมาสุ่มผู้โชคดีเลยครับผมเสียเวลาครับผมอยากเล่นก็มาได้เลยครับอยากเล่นก็เข้ามา <laughs> พี่เคยเกมอะไรบ้างเคยหลายเกมแต่จำไม่ได้แล้วครับผมผีเล่าเรื่องผีอยู่ไหมครับผีมันเล่าเรื่องผีให้กันได้ด้วยนะครับผมทุยไม่ใช่เขาคงจะถามว่าพี่นะไม่เป็นไรพิมพ์ผิดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะหมายถึงว่าพี่เล่าเรื่องผีอยู่ไหมก็เล่าอยู่นะครับผมเคยเล่าไปหลายรอบแล้วด้วยนะครับเพราะอัดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละครับแต่ว่าส่งให้ไอ้คนตัดต่อไปแล้วนะแต่ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าคนตัดต่อตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมเพราะว่าพูดย้ำหลายรอบมากเลยนะครับผมก็คือเวลาผมอัดเสร็จเนี่ยผมก็จะต้องส่งเสียงที่ผมอัดเนี่ยไปให้คนตัดต่อเพื่อที่ให้คนตัดต่อเนี่ยไปเปลี่ยนเสียงให้ผมมันดูหลอนขึ้นหรืออะไรไปใส่ภาพอะไรประกอบอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือเล่าเสร็จแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยเอามาลงให้ดูนะครับผมเดี๋ยวว่างๆเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะทำแล้วก็เอามาลงให้ดูทีหลังนะครับผมทำไมช่วงไม่ทำเรื่องสยองครับลืมใส่คำว่านี้นะครับผมย้อนกลับไปดูได้นะครับตอบไปแล้วนะครับผมพี่จุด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 กูลืมได้ไอ้เหี้ยจะเขียนอะไร <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคิดออกเมื่อไหร่ก็กลับมาเขียนก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรครับไม่รีบนะไม่รีบเราได้โอเคครับและคำถามสุดท้ายในวันนี้นะครับผมจาก <laughs> มึงอีกแล้ว BKT Channel พี่ซันเป็นเกย์กับพี่เก๋าหรอครับ <laughs> ขอให้1 ล้าน sub ไวๆนะครับ <laughs> ข้อความข้างหลังขอบคุณมากครับแต่ข้อความข้างหน้าเนี่ยน้องไม่รู้หรอกว่าพี่เนี่ยมีอะไรกับพี่เก๋ามาตั้งนานแล้ว ถุยนะครับไม่มีทางครับไม่มีทางเป็นเกย์กันได้แน่นอนครับพูดได้เลยไม่มีทางไม่มีทางเด็ดขา โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับคำถามกันในวันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่ถามอะไรกันเข้ามาอีกก็ไม่รู้นะครับผมโดยเฉพาะถามเรื่องเกมนี่เยอะมากๆอีกแล้วนะครับผมเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดใครอยากจะถามเรื่องเกมเนี่ยให้ใส่แฮชแท็กคำว่าคำถามเกมนะครับผมแล้วก็ตามด้วยถามอะไรก็ถามมานะครับผมเขียนมาได้เลยนะครับแต่ส่วนใครที่ไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องเกมนะครับไม่ต้องใส่แฮชแท็กอะไรทั้งสิ้นนะครับผมถามมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกตอบอีกทีนึงนะครับคลิปเกมก็ส่วนของเกมนะครับผมตอบถามตอบเกี่ยวกับเกมอันนี้ก็ถามตอบแบบเรื่องส่วนตัวอะไรก็ว่าไปนะครับผมเข้าใจกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสงสัยอะไรก็เมนไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาตอบให้แน่นอนคลิปหน้านี่จะไม่มีแล้วนะครับพวกถามเกมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย